ครอบครัวอภิสิทธิ์ ดร.นิวซัดผู้บงการ3นิ้วอยู่เหนือกฎหมายรุกป่าถึง 2,000 ไร่ ครอบครัวอภิสิทธิ์ ดร.นิวซัดผู้บงการ3นิ้วอยู่เหนือกฎหมายรุกป่าถึง 2,000 ไร่ วันนี้ดร.สุพนัท อภิญญาณหรือดร.นิว นักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย MAST Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้โพสต์ Facebook ระบุว่า สุดยอดตระกูลอภิสิทธิ์ชนเหนือกฎหมายตัวจริง ชีวิตของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนับได้ว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญแก่ทั้งข้าราชการและประชาชนทั่วไปหลังจากที่ท่านพัวพันกับคดีรุกป่ากว่า 13 ไร่ลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 ต่อมาทางสำนักพระราชวังได้ลงโทษโดยการไล่ออกจากราชการในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2560 ตลอดจนมีพระราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้ถอดยศตำรวจและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมถอดพลตำรวจเอกจุมพลออกจากยศตำรวจตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2560 อีกด้วย ก่อนที่ต้นเดือนมีนาคม 2560 ศาลจะมีคำพิพากษาลงโทษจำคุก 6 ปีแต่คำรับสารภาพเป็นประโยชน์จึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก 3 ปีโดยไม่รอลงอาญาพร้อมสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินทั้งสิ้น 892,000 บาท เหตุการณ์ลงโทษในครั้งนี้จึงได้พิสูจน์ให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นว่าทางสำนักพระราชวังจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิดโดยเด็ดขาด ขณะที่ตระกูลของนักการเมือง3นิ้วรายหนึ่งกลับยังคงลอยนวลอยู่เหนือกฎหมายยิ่งกว่าอภิสิทธิ์ชนใดๆทั้งปวง ตระกูลของนักการเมือง3นิ้วรายนี้ได้เข้าไปพัวพันกับคดีรุกป่าสงวนแห่งชาติจำนวนมากกว่า 2,000 ไร่ โดยที่มีการแจ้งความดำเนินคดีนับตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2563 คิดเป็นมูลค่าความเสียหายตามที่มีการฟ้องในคดีแพ่งสูงมากถึงราว 147 ล้านบาท แม้ว่าจะมีการเพิกถอนเอกสารสิทธิที่ดินดังกล่าวไปเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม 2565 แล้วก็ตาม แต่คดีอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวข้องกับการรุกป่าสงวนแห่งชาติกว่า 2,000 ไร่ กลับยังคงเงียบสนิทได้อย่างน่าเหลือเชื่อราวกับเป็นสุดยอดตระกูลอภิสิทธิ์ชน ในขณะที่คดีรุกป่าของพลตำรวจเอกจุมพลดำเนินไปอย่างรวดเร็วแล้วจบลงในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนแต่คดีรุกป่าสงวนแห่งชาติกว่า 2,000 ไร่กลับใช้เวลานานนับปีในการเพิกถอนอีกทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวข้องกลับเงียบหายไปกับสายลม ไม่ใช่แค่เพียงคดีนี้เท่านั้นแต่คดีอาญาอื่นๆทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง3นิ้วรายนี้กลับยังคงเงียบสนิทและดำเนินไปอย่างเชื่องช้าจึงไม่แปลกที่ประชาชนทั่วไปจะอดคิดไม่ได้ว่าตระกูลนี้ใช้เงินหรืออำนาจมืดแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม คงต้องถามพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศดังๆเราจะปล่อยให้ตระกูลของนักการเมือง3นิ้วรายนี้ทำตัวอยู่เหนือกฎหมายต่อไปอีกนานแค่ไหนเมื่อไหร่นักการเมือง3นิ้วรายนี้กับตระกูลของเขาจะได้รับการลงโทษทางอาญาและแพ่งจากคดีทั้งหมดเสียที สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวา ปกปักรักษา ชั่วการนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดาทศพิธราชธรรมนำหน้า เพื่อปวงประชาชาติไทยเรานั้น ทุกถิ่นใกล้ไกลพระทรงห่วงใยทั่วกัน สยามมกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณครองราชย์โดยธรรม พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงก ร บดินทราเทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัย ทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ ทะเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและด้ามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ ทะเลิงทวาร ลยราชสมบัตินานไกลปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ